นานๆทีจะได้เห็นเบลล่า เบรกลุคหวาน เปิดโหมดแซบใจสั่น ลุคนี้ให้กี่คะแนน สวยหรือไม่ เบลล่า เปลี่ยนลุคจากสาวหวานเข้าสู่โหมดแซบบิกินี่ตัวจิ๋ว มาแรงแห่งยุคนี้ต้องนึกถึงนางเอกลูกครึ่ง เบลล่าราณีแคมเปญคนนี้ เพราะทั้งละครโฆษณาพรีเซนเตอร์กวาดเรียบ หันไปทางไหนก็เจอแต่หน้าเธอ ล่าสุดสาวเบลล่าก็ทำเอาไอจีแตก เพราะนานๆทีจะโชว์ความแซ่บให้แฟนๆได้ชมกัน โดยเจ้าตัวแท็กทีมแก๊งเพื่อนสนิทไปเที่ยวทะเลหลั่นล้า พร้อมอวดภาพความแซ่บ ความสดใสในชุดว่ายน้ำ โชว์ผิวขาวออร่า และเรียวขาขาวสวยๆที่ใครเห็นต้องกดไลค์ให้เลย จะสวยและแซ่บขนาดไหนไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ